สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ ยางรถไถนาเดินตาม กับยางรถแทรกเตอร์นะครับผม ยางรถไถนาเดินตามนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อของดันลอปนะครับ ดันลอป เป็นยางขอบ 16 750 นะครับ พร้อมกระทะเหล็กครับผม รุ่นนี้ ทนทานครับ ดูหน้ากว้างของยางได้ครับ เห็นไหมครับ พร้อมกระทะ ตัวนี้ก็เป็นยางเปล่านะครับ ขอบ 16 เหมือนกัน 750 ยี่ห้อดันลอปครับ 750 16 ครับผม ที่ยางเปล่า เบาครับผม เป็นยางแท้ครับ ต่อมาก็จะเป็นยางรถไถรถแทรกเตอร์ครับ แทรกเตอร์ใหญ่ ยี่ห้อดันลอปเหมือนกันนะครับ ดันลอป ขอบ 18 นะครับ 18 ทับ 18 ดันลอป ใช้กับรถไถนา 47 แรง 49 แรงนะครับผม ดูขอบยางนะครับ ใหญ่มากครับผม น้ำหนักเบานะครับ ยกนิดเดียวก็ขึ้นแล้วครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 120 081-120-6955 นะครับผม นี่ครับ ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับ ขอบคุณครับผม